สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของ Oliang นะคะ แนวทางฮานอยวันนี้นะคะ แนวทางฮานอย วันนี้ Oliang อยู่ร้าน Any Ant นะคะ ใครมี AIS ที่สะสม point แลกกินขนมฟรีได้นะคะ ดูค่ะ ร้าน Any Ant นะคะ ร้านนี้นะคะ โฆษณาให้ก่อน <laughs> เนี่ยค่ะ ขนมหน้าตาจะเป็นเช่นนี้ อร่อยกินฟรีค่ะ ชิ้นละสี่ชิ้นเท่าไหร่นะหนูเนี่ย ชิ้นละ45แต่เรามี point AIS แลกซื้อกินฟรีค่ะ อร่อย แนวทางฮานอยวันนี้เนาะมาดูว่าจะมีเลขอะไร ขอเลี้ยงกินก่อนหิวมากเลย งานเยอะมากเลยวันนี้ได้งานเยอะมาก วันนี้ไม่ต่ำกว่าพัน งานนอกงานราชงานหลวง ร่วมด้วย ตอนนี้กี่โมงแล้ว บ่ายสองแล้ว บ่ายสองนี้แล้ว Oliang ได้เท่าไหร่แล้ว บวกก่อน 7 8 9 900แล้วค่ะ900แล้ว บ่ายสองได้900แล้วนะคะ ไม่ได้แก๊ปอย่างเดียวนะคะ รวมงานราชงานหลวงด้วย แก๊ปอย่างเดียวไม่ได้ <laughs> งานราชงานหลวงด้วยค่ะ มาดู สูตรที่หนึ่งจะเขียนไว้ข้างบนนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่สองก็จะเขียนไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ใครมี point ของ AIS กินฟรีได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ Oliang ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แอนนี่แอนอยู่ที่นี่นะคะ ปั๊มบางจาก วิภาวดี60ปั๊มบางจากวิภาวดี60นะคะปากซอยวิภาวดี60หิว <laughs> หิวมาก มาดูเมนูเขาน่ากินมากนะคะเมนู นะคะ เนี่ย Oliang กินตัวนี้ มังสวิรัติก็กินได้ค่ะมังสวิรัติเพราะว่า Oliang กินมังสวิรัติ อยากจะกิน KFC ไม่มีอะไรที่เป็นมังสวิรัติเลย คิดหิวอยู่ตั้งนาน <laughs> ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลยว่าพอยต์แรกได้ ดีนะมาถึงร้านน้องเขาบอกว่าหิว น้องเขาบอก